ว้าว ต้มเต่า ถ่ายจังน้อยเนาะ คือเปื่อยๆอีกจังน้อยก่อน มาเด้อทุกคนกินข้าวกับสาวผู้ไทยนี่ อันนี้ชื่อหยังนี่นะ
สันไส้
สอนใส่ชื่อซองน่ะเหรอ
ช่องยูทูบ ซื้อซองสันไส้ภาษาไทย
เออสันใส่
ภาษาไทยเด้
เออโอเคฝากติดตามเด้อทุกคนเด้อ สาวผู้ไทยกำลังสร้างซองใหม่เนี่ย มาวันนี้กินน้ำเดียว ฮัลโหล
นี่เขาถึงอยู่
เชฟยังบ่ลงอยู่ สีบูโดหรือเป็นอะไร
แซ่บ
โอ้ยแซ่บอย่างเดียว
อ่านเลยบ่
ฮะ
เอาจากสั้นตามเป็นน้ำไหม
เป็นอะไร
เอ๊ะ
อืม
คือลิเก
มื้อนี้ มื้อนี้มาเฮ็ดกินเป็ดเด้อทุกคนเอ้ยอยู่บ้านต้นเพิงเมืองอาชพรแขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้อยู่เฮือนเซียวล้อ เพิ่นเฮ็ดเป็ดสู่กิน
อืม
เดี๋ยวสิสิเฮ็ดตาเลิศพร้อม ตอนนี้ค่ำแล้วนะประมาณห้าโมงห้าโมงปลายแหละ
เป็ดยัง
เป็ดบักใหญ่หนึ่ง ตัวละสองแสน ดำอึกลืมอยู่เนาะ
อืมเราเคยได้กิน
เหินซาน ตกซานชื่อกระเบื้องนั่นแหละ ฟู เหินเก้าก็ยังมีอยู่นะ เหินก็จะเอาไม้มุงก็มีอยู่เนาะเขาเนาะ
อืม ในหลัง หลังแท็กเตอร์เขาก็มีหลังนึง
โพ โพ ไปสิเลย เยอะเข้าแห้งเลยสลบเลยบ่จัก ซีนองค์มันคักอะไรเนาะ
เป็ดตัวนี้
อ่าพอดีซื้ออยู่สองแสน
แต่ก้าวซ้ำนี่ตัวละแสนแต่ครับ
เดี๋ยวตะกี้
เดี๋ยวนี้สองแสนแล้ว
ไฟมาแล้ว
เอามาซื้อเครื่อง
เออ
แต่ก้าวซ้ำนี่ก็ว่าแพงได้ตัวละแสน
เออ หกเจ็ดสิบตะกี้นะพอดีกิน
เปลี่ยนไปเบิด
ยังกระแพงติ
เออมันก็แพง
นี่ กำลังนึ่งข้าวอยู่ กินกับข้าวฮ้อนๆมื้อนี้ มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดโมงเนาะได้กินมื้อนี้เนาะเขาเลาะ
อ่าประมาณนั้นแหละ
<laughs>
ผลที่ทำให้มา
ฮะ
แต่พอมีผลเกิดไปเงิน
บ่ซื้อเลยสองปีนะเนาะ เออย้านเป็ดอ่อนๆอยู่นะแต่ว่ากระโตมันใหญ่แต่ซื่อ
ถ้าเบิ่งอะไรมันกิน
อืม
เป็ดหนมันล้น
อืม
อ๋อ ไอ้หนล้นแล้วตอนนี้หนมันปงไหม มันไป
นี่คือขั้นตอนการ โค โคซีน โคพวกซีนพวกหนังพวกอันนี้มันเพื่อที่สิใส่ ตาเลิดเนี่ย โคมันสุกก่อน เชฟต้มพุ่นน่ะ มะลิสาวผู้ไทยกำลังต้ม <laughs> เบิ่งต้ม เอ๊ะโอ้โหฮ้อนเว้ย ว้าว ต้มเตา ถ่ายอีกจังน้อยเนาะ
อืม
เออเปื่อยๆอีกจังน้อยก่อน
คนได้บ่
เออพดแห้งเลยนะ ฮะ คันสิสุกเลยอีกจังน้อยก็ได้กิน เฮ็ดแนวนั้นนะ อ๋อได้ใช้อยู่พี่
แล้วก็เอาซับเลย
เห็นได้เยอะเข้าแห้งแล้วปะ เยอะจนเส้นเลย อีกประมาณสองชั่วโมงได้กิน
คนเขาเลย ขั้นตอนสุดท้าย
เอาดีๆได้เซฟเอ้ย คือมันกามได้
เอาเบิ่ง น่าจะบ่กล้ามเลย น่าเลื่อนน้อย
เลือดน้อย
เดี๋ยว
ได้อยู่
มีแม่น
พอดีได้ประมาณสองถาดเนาะ
อืม
พอดีนะ
ลืมนะถ้าได้เชิญวัตถุดิบ
ยังวะ
อืม
ใช้วัตถุดินก่อนซะ โอ้ยเสียบก็ดี นี่ใช้วัตถุดินก่อนอ่ะ
เสียงเราเริ่ม เจ็บเหงา ทุบกัน
ใช้จักทง
ใส่หมดสามเลย
สิ่งที่ย้านที่สุดคือเลือดบ่กามเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าเลือดเลือดมันน้อยเนาะ
อืมแบบน้อย
เลือดน้อยแต่ว่า บัด แต่เราใส่นี่ก็ยันเลือดบ่พออีกนี่
แต่งเครื่องก็
อืม
หลายกว่าเลิศอีก
เฮ็ดตั้งแต่สี่ห้าโมงเดี๋ยวนี้หกโมงปลายเจ็ดโมงแล้วยังบ่ได้กินอยู่ เอาเว้ย
มาแล้วเนาะถ้วยนึงเนาะ
อืมลองมือถ้วยหนึ่งก่อน ดำปีเลยเนาะใส่อันนั้นเนาะ
อืม ชิมก่อนเด้อ
สีมึงบ่
อื้อหือ
เค็ม เอามาเลยบ่
อืม
เป็นอะไรก็เป็นแหละบ่
อืม อืม มันมีสูตรตายตัว
<laughs> มีแต่เติม
ติ เลยสำนี้พอดี ห้าเก้า อ้าวไปเอ็ดเจ็ด เจ็ดต่อสิบสอง โอ้ยนั่นก็ก้อนแน่นอน มันต้องยาก แบบนี้
เด้นี่มันกามเลยเนี่ย
มัน
อ่าหลังจากผ่านไป
ที่หัวได้
สี่ชั่วโมง
ผ่านไปสี่ชั่วโมง เป็นได้เช้าผู้แข่ง เยอะเขาแหงบ่
กระโดด
ไอ้วันโบเฮ็ดกินบ่เลย
โอ้ย ประมาณ หาชั่วโมงเฮ็ดนะบ่บ่ได้เฮิง
เป็ดต้นหนึ่งห้าชั่วโมง
ลองสีมึงดูฝีมือนะเกือบบ่กามได้มือกันนี่นะ
เกิดบอกกาม
เออ
เกือบกามเกือบกาม
ฉันจะบ่กาม
ชิมหน่อยไหม
มาเด้อทุกคนกินข้าวกับสาวผู้ไทยนี่ อันนี้ชื่อหยังนี่นะ
สันไส้
สนใส่ชื่อซองน่ะเลย
ช่องยูทูบ ซื้อซองสันไส้ภาษาไทย
เออสั้นใส่
ภาษาไทยเด้อ
เออโอเคฝากติดตามเด้อทุกคนเด้อ สาวผู้ไทยกำลังสร้างซองใหม่เนี่ย มาวันนี้กินน้ำเดียว ฮัลโหล
นี่เขาถึงอยู่
เชฟยังบ่ลงอยู่ สีโบโดแล้วเป็นอะไร
แซ่บ
โอ้ยแซ่บอย่างเดียว บีบใช่ไหมมะนาวนะ
เดี๋ยวซิมอันนี้ต้มเสื้อซ่านบ่
กินอยู่
สื่อสาสื่อสา
มามา เดี๋ยวซิม เดี๋ยวมาลองทำ
ฮะ
คอยในอิ่มเห็ดก็อิ่มแหละ
เรียนแล้วผู้เฮ็ดเองดีแล้ว
กินด้วยกันเลย
โอ้
เลิกกินกิน
เดี๋ยวก็สิซีมอันนี้เบิ่ง
ซิมจะซื้อเด้ออย่ากลืนหน่อย
ซีมซีมข้างใน อืม สุดยอด แนวนี้แหละผู้เอ้ยคนหน้าตาดีเฮ็ดนะ
เน็ตหมดละนั่งที่
แซ่บ กามอีก
ฮะ เน็ตหมดละ เหนือเขาบ่ อืม ย่างไว้อยู่ห้อง
เคี้ยวกะปิอ่ะ
ขึ้นโต๊ะเด้อ
เออเจ้าของเจ้าของเฮือนในกินเยอะกินเด้อ เอาเลยค่ะ
นั่ง
ยกมา กินเลย
ชิมต้มก่อน เต้ก็เจ้าสิทงเสียงหยำคนกะโหลกกะโหลบอยู่
นี่ถ้ามันด่างเลยค่ะ
อืม
เขาก็จะไปใจเยอะ
บ่มีไม้ในไสมัน
อันนี้บ่เช้าผูกแข้ง อยู่นำช่อง อี พี แล้วแล้วเนี่ยนะ เป็นนางเอกในช่องเลย
เป็นนางเอกเป็นทั้งตัวร้าย ทั้งที่วัด
อืม นั่งรถ
ต้องเกรงใจ ถ้านางเอกกินรถ
นั่งรถได้
เหินค่อยหนึ่งกันแล้ว
สั่ง ทางหน้าให้เอิญเด้อบัดมาบัดดง
สิใช้สติกเกอร์เหอะ
ก็เข้าคือ นำไปด่าเอ้ยอยู่สองเจ้า
ขลาดผีแล้วก็จะชื่อว่าแล้วเนาะโฟกับโฟกับเมนี่
หน้าดำอย่านะ อย่ามาด่าว่าอีหน้าดำเด้อระวัง เจอ
<laughs> YouTube มันบ่มี
อืม
บ่มีนะ บ่มีสติกเกอร์ คำใหญ่เลยนางผู้กินนะ อ๋อ
เมื่อ เมื่อเป็นนี่โปรโมท
อืม
คุณเลยจะได้ก็มาเอา
อืม
ที่บ้านแบ่งดินเธอเลย
เออ
มันมาหลังๆที่เขาฮู้ว่าดินลายนี่เขาบ่เอาซ้ำกำลังจะเอานะ
อันอันดินไล่นี่มีแต่ป้า
อืม
ก็จะ <laughs> ก็จะขี้ข้าทางครับ
ที่คันถาง ที่แรกก็ อืม
อ่าบรรยากาศตอนแรงเด้อทุกคนเด้อ
พ่อน่ะชอบนั่งกับห้องหูอยู่นี้ปึ้ง <laughs> อยู่เลยยาย อืม